<coughs> มันบ่ได้เป็นผีวะ มา สกิลคนนี่แหละ ไผเป็นผีวะ บักนี่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อิหยังนะ มา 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 ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย บักนี่ บักนี่ บักนี่เป็นผี บักนี่เป็นผี มุดท่อมาบ่วะ โอ้โห เหี้ยส้นตีน เอา มึงเอา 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 ฆ่ากันไม่ได้เลย เงียบนะ เหี้ย อยู่นำเพื่อนเนี่ย ส้นตีนเยอะ มึงเอา มึงฆ่าไหม มึงโดนนะ แน่ดิดา มา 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 <coughs> ทางไหนวะ น่า โหดละ โหดละ ฮะ มีคนสงสัยคือกันเนาะ สคริปต์ หมอนี่เป็นบ่วะ เนียนจัดเลยนะมึงอะ โอ้ เออ สวยละ สวยละ บักนี่เป็น ไม่ มึงฆ่ากูไหม กูอยู่กับหมู่กูนะ บักอันนี้แล่นหนี เฮ้ย โอ้ มึงย้านกูวะ มายืนนำกัน มายืนนำกัน เออ สวย บ่มีใครฆ่ากันนะ โอเค อ๋อ หมอนี่อยากมุดท่อละ มึง กูเบิ่งแล้ว มุดท่อ มีการ นี่ เนียนนะจัดเลยนะมึงไอ้สัตว์ ไผเป็นกันแน่วะเนี่ย เอาไหม เอาไหม เออ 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 นี่หมอนี่ อุ้ย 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 กูว่าละบักสีขาวเป็น เอ้า เฮ้ย What? อิหยังวะ แม่งมันเป็นสองคนเลยบ่ แม่งยืนดงตีน กูยืนในดงตีนเลยวะ